สวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคน พบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ หลังจาก พาพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแล้วครับ อันรอบ นี่ก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง ไปหาแนวกินต่อครับ กินเที่ยง บางหันกินแกงหน่อไม้โอ้แซ่บหลายพี่น้อง แม่เราแกงแม่ทาครับมาบ่ทันเลย มาถ่ายเพิ่นแกงบ่ทันครับ ว่าเพิ่นได้หน่อไม้มาได้ไส นี่ก็แม่นทีมงานครับผม สวัสดีครับ นี่ก็ข้างหลังทีมงานนี่แหละครับ เบิ่งว่ามื้อนี้ สิได้หยังกินเที่ยงครับ มาเยี่ยมมายามทุ่งนาน้องเพิ่น น้องว่า มาเล่นน้ำแหน่ มันหยุดเพิ่นพี่น้อง ก็เลยได้โอกาสครับ มาหาเลาะ ถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองพุ่นละครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆวิถีบ้านๆครับ หาอันใดก็ได้กินอันนั้นครับ อ่ะ นี่คือเจ้าของนาครับสวัสดีครับหน่อยเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
ครับ กายกาย
เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม น้องเพิ่นว่าเพิ่น สิพาไปหาตกเบ็ดครับ ตกเบ็ดอยู่ในสาล่ะพี่น้อง พอได้ มีแนวกินเที่ยงครับ
ทำไมอายถ่ายทำไม
อู้ยเห็นของดีอีกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งแนวแซ่บอีกละ บางหันก็กินแล้วหน่อไม้ นี่ได้หน่อไม้อีกแล้วครับ ไป ได้แล้วครับหนึ่งเมนู นี่ก็เป็น ทีมงานครับมีแต่เพื่อนบ้านล่ะพี่น้อง กำลังพากันเตรียมอุปกรณ์ หาปลาครับ
เบ็ดมันก็มีแต่ดวงเก่า
นี่ดวงโอ้ยบ่แม่นเบ็ดเลย
หา หมากเบ็ดก่อนครับ บ่ได้สันบ่นะ หลังจาก ได้เตรียมเบ็ดแล้วพี่น้อง ก็จะได้หา เหยื่อครับ เป็น เหยื่อบ้านๆเนาะพี่น้องครับ หาใส่เดือน ให้เราสิกล้าจับ เดี๋ยวโอ้ย จักปีแล้วเด้อนี่ นี่ พอ กำลังหาเหยื่ออยู่ครับ เหยื่อไปใส่เบ็ด เป็นยังไงมื้อนี้ได้มาหน้ามาให้ครับ
หาอยู่หากินที่เขาว่านั่นล่ะ
หาอยู่หากินนะพี่น้องอินดี้อินดี้ครับ มา ถ่ายทอดให้พี่น้องเมืองนะครับบรรยากาศ เก่าๆสมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นละ เพราะว่า ใหญ่มาแล้วเฮาก็ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานสิบ่ค่อยได้มีเวลามาแบบนี้ครับ มื้อนี้ก็ได้วันหยุด ของเพื่อนบ้านเพิ่นก็เลยชวนมา ไปกินข้าวปลาบ่ไปกินข้าวหน้าบ่นะครับ พอได้คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆตอนเป็นเด็กน้อย ไปพี่น้อง ไปเมืองตอนฮอดซาบุญนะครับ ไปมื้อนี้สิได้บ่สิหมานบ่ กับทีมงานคือเก่าแล้วครับมื้อนี้อินดี้อินดี้
ย่างไปเอาสาด
เราไปกันแล้ว มื้อนี้สิเป็นบรรยากาศ หากินตามท้องนาครับ ได้ โอกาสดีเลยมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ
ต้องรับศาสตร์นะ
มันสิได้กินบ่ครับพี่น้องเอ้ย แนวเมืองสาครับ โอ้ ปลาอยู่ในน้ำก็จริงเด้อนี่สาใหญ่ขนาดนี้บ่ได้กินดอกนี่
ตกใจบ่ได้ไปซื้อปลาดุกมา วันนี้
ในที่มาเนาะได้กินบ่โอ้ในเมืองสาเนี่ย โอ้สาใหญ่คักใหญ่คักแน่ครับ
ปลาใหญ่ ปลาก็เป็นสองไหลดู
ไป
พระดินคง
ได้บ่ได้ก็ลองหาเมืองนะครับ มันสิมานบ่มื้อนี้มากับคนมานก็สิมานอยู่ติ
เอาบรรยากาศ ผู้ใดส่ง
บ่ได้ปลากะ มาเอาบรรยากาศก็มีแห้งแล้วครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้ สดชื่นสดชื่น เขาก็ได้มาฮอดสาแล้วครับ บ่รู้เด้อว่าสิได้บ่พี่น้อง เมืองครับสากะใหญ่ ก็บ่เป็นหยังครับบ่ได้ ก็บ่เป็นหยัง บ่ได้ก็แกงหน่อไม้ หาอย่างอื่นกินก็ได้ครับ พอได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ สดชื่นแล้วล่ะก็มีแห้งเลยครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชม ทุ่งไร่ทุ่งนา พาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามมาครับว่าสิได้ปลาบ่ ไปลุ้นนำกันครับ
นี่คงใหม่มันหูคิดได้หรอ มันต้องไปแจ้งๆพุ่น
บ่แม่นเฮาก็ย้อนนี่แล้วเนาะไกลๆ
ประมาณนี้ แม่นมันติดมันบ่ถือ
เอาลองเบิ่ง บ่ได้ก็บ่ต้องกิน
ไป
ได้หยังก็กินอันนั้นล่ะเฮามื้อนี้ มาชมบรรยากาศก็มีแฮงแล้วล่ะ เมืองครับ สากะใหญ่ เอาทีมงานสู้ตายอยู่แล้วครับพี่น้อง อ๋อกำลังได้ใส่เหยื่อครับ เอา ไปเมืองครับพี่น้อง สิได้บ่มื้อนี้ จะเป็นบรรยากาศกึ่งธรรมชาติเด้อพี่น้อง สากะ สาเพิ่นใหญ่เพิ่นเลี้ยงปลาแต่ว่ากะ บ่มีหม้องหาแล้วครับ ต้องหาปลาในสาเนี่ยล่ะถ้าเมืองว่าสิบรรลุนกันบ่ว่าสิได้แนวกินบ่ครับ ไป
ธรรมชาติ
แม่งไดเซียน คือบ่ครับเซียนก็ยังได้ยิ้มครับพี่น้อง
สิเป็นบ่เป็นไง ขนาด ถ้าไม่เงี้ย
เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มาลุ้นกันว่าปลาสิได้บ่มื้อนี้ ว่าสิได้เมนูหยังให้พี่น้องเบิ่งครับ ได้โอกาส มาเลาะมาเยี่ยมมายามทุ่งนาเพื่อนบ้านครับพี่น้อง พอได้คิดฮอดเก่าๆสมัยเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะครับ หาตกเบ็ด หาย่างนำทุ่งไร่ทุ่งนา หาปูหาปลาไปจั่งซั้นครับ ถ้าเบิ่งกันพู้นล่ะพี่น้องว่าสิคือบ่หมานบ่ บ่หมานก็บ่ซีเรียสครับ แต่มาเห็นบรรยากาศก็มีแรงละ อากาศสดชื่นสดชื่น ทุ่งนาข้าวเขียวๆแบบนี้ครับ เรียนเชิญ FC ทุกท่านเด้อครับ ไผอยากมาเยี่ยมมายามก็ทักหาผมได้ครับ ผมสิพามาหาบรรยากาศแบบนี้ หาสับหน่อไม้ไปแกงกินเที่ยงครับ เป็นไงครับ มาแล้วบ่เซียน
ของ
โอ้ ตึงครับ เสือกเอ็นตึงครับ เบิ่งมาลุ้นเบิ่งเพิ่นสิได้ปลาบ่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใด <laughs> ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ มีแต่แหนครับพี่น้อง
แหนหลาย
ยังบ่หมานปานใดครับ เบิ่งทางนี้บ้าง เซียนเพิ่นคือบ่ บ่คือคือกันครับ ติดตามต่อไปครับ ได้เนาะทีมงาน เป็นตาได้กินบ่เนาะครับ คนละมุมพี่น้อง อันนี้ก็มุมหนึ่ง ผมก็มุมหนึ่งครับ สี่หนุ่มสี่มุม
พี่
ไปพี่น้อง บ่ได้หยังซ้ำครับ <laughs> ฟ้ามืดมากแล้วครับ ฝนตกเนาะ ปลาก็บ่ได้ครับ บ่ได้แนวกินเลย ย่างไปไสอยู่พี่ เจ้าครับเจ้าพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้หยังเลยครับ ได้มาชมบรรยากาศกันเนาะครับพี่น้อง นี่ชมบรรยากาศซ้ำนี่ก็ มีแห้งแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าร่มก่อนครับ
ไปถูกฟ้ามา
เจ้าครับพี่น้อง บ่ได้ซ้ำ
มาทำตาเกาะเก็บ
ฝนตกครับ <laughs> เมืองทีมงานแล่นหนีฝน เราสิได้เปลี่ยนเมนูพี่น้อง เดี๋ยวสิหาไก่มาปิ้งมาย่าง กินกับตำบักหุ่ง ได้อยู่ว่าปลา
พอแล้ว กำลังตอบตุ๊บ จิต
ฝนตกครับ
ข้าวเดียวคน
เดี๋ยวขออนุญาตไปหาไก่ต่อกันครับมัน เอาไก่มาละมากินแทน ไป เมืองทีมงานหนีฝนมา พากันจ้าวเลยมื้อนี้บ่ได้ปลาบ่ได้กระจาเนาะหาไก่ดีกว่าเนาะ
แม่ก็พูดเลยลูกอ้วน
อะไรครับ
มันไม่เรียกใจ
ลุงอ้วนคือตัวบัวหน่อยนะคือหาได้ลุงอ้วนวะ
นะพ่อแม่พี่น้อง หลังจาก ปลาก็บ่ได้ <laughs> ฝนก็ตกเราสิได้เปลี่ยนเมนูแล้วครับ นี่ สิได้ย่างไก่กินกับตำบักหุ่งครับ เพราะว่า ฝนมันตก ปลาก็บ่ได้ ย่างไก่เอาแล้วเนาะครับไก่ก็จะเป็นไก่ตลาด เพราะว่า ไก่อยู่หน้าเพิ่นก็บ่มี มีก็จับบ่ได้ครับเพราะว่ายามเว้นบ่แม่นยามแลง เดี๋ยวสิได้ ย่างไก่ให้พี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะ กินกับตำบักหุ่ง ยามเที่ยง เขาจะปิ้งเป็นโตเลยครับ ปิ้งฉีกเอาเลย แซ่บๆ
ฝนจะตก มันเย็น มันเย็น
ครับพี่น้องหลังจากเขาเฮ็ด ไก่แล้วครับเดี๋ยวสิ หมักไก่แต่ว่าจะหมักเป็นสมุนไพรครับ ใส่ตะไคร้ กับเกลือธรรมดานี่นะครับผม ว่าใส่กันข้าวเนี่ย
เอามา มา
สุดเด็ด
มามามา
เด็ดแล้วครับก็ อันนี้ซ้อนก็ต้องใส่มีดครับ
แม่นบ่
แม่น
อันนั้นสูตรเด็ด โอ้ตากล้องนี่ก็ห้ากันครับผม สูตรไก่สมุนไพรนะครับเอาแบบบ้านๆเท่านี้ครับ ไปเมืองตอนอย่าง เป็นบรรยากาศ อยู่ทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง นี่ครับพลทหาร กำลังดังไฟ เพื่อนบ้านอีกคนก็กำลัง จักบกอครับ เฮ็ดซอยกันนะครับผมก็เฮ็ดไก่แล้วแล้วว่าหั่น นี่ไก่สมุนไพร แบบบ้านๆนะครับพี่น้องบ่บ้านแน่แต่ก็ได้ซื้อไก่นี่ล่ะคือบ่บ้าน <laughs> เพราะว่ามันหาบ่ได้เหรอ เฮาไปตกเบ็ดก็บ่ได้ครับ ปลาก็บ่ได้ฝนก็ตก เอาไก่ตลาดเนาะพี่น้องเนาะ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป จะเปลี่ยนเชฟ จากบกอนะครับมื้อนี้มาเป็นแขก
พญารัตโทรมาบอกพญาเกิดเพิ่นก็เห็นเฮาอยู่เพิ่นน่ะบ่เอาให้ เพิ่นน่ะซื้อแคบเพิ่นว่าบ่แม่นบ่พูดบ่
จะย่างแบบนี้เลยนะครับไก่ ย่างทั้งตัวเลย นี่
อ๋อนี่ เก่งเนี่ยครับ
มาใช่ครับทีมงาน
ขึ้นบอกสมอ
มาตะเก็บบักสมอใส่ให้พี่น้องบ้างนะ โอ้ เยอะมากเลยครับ
บ่ขม หวานหวาน
เฮ็ดเจียวเฮ็ดเจียว
บ่ได้ไปเก็บน้ำเพิ่นครับ ข้าแต่ย่างไก่อยู่ ไก่ก็จะได้สุกแล้ว มันสิได้ตำบักหุ่งกินข้าวครับมื้อนี้ เสียดายเนาะบ่ได้ปลา <laughs> ได้ไก่ย่างก็พอแล้วครับพี่น้อง กินแต่ไก่กับตำบักกอนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
เฮ็ดเจียว
ฟังเสียงพี่น้อง แซ่บเนาะ มันกรอบ
กรอบกรอบ สด
พอแล้วพี่น้องมันสิกินข้าวบ่ได้
อะไร
ไก่เฮาก็เริ่ม สุกแล้วครับ
ระหว่างครับรอไก่สุกบางอย่างโอ้มันสิสุกเดี๋ยวเดือนน้อยนึงนะพี่น้องเด้อ ด้วยกำลังแหมๆกรอบๆดีหอมๆไก่บ้านน้ำหอม เอาก็จะมาตำบักหุ่งถ่าไก่ไม่สิสุกเดือนน้อยนึง ใส่พริกเข้าไปครับพี่น้อง พริกแห้งน้อยนึงครับ ใต้เตียบอยู่พริกแห้งน้ำ ใส่พริก ปีบานเท่านะครับมันหอม ผสมประสาน
มื้อนี้จะเป็น บรรยากาศนอกอันนะครับ ตำบักหุ่งให้กิน กินกับไก่ครับนี่
มีเด็กกับผู้อัน
ไก่ก็จะได้สุกแล้ว เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องกินแล้วครับ มาพี่น้อง น้องอันเพิ่นก็ได้ตำบักกอแล้วแล้วครับ นี่โอ้เป็นตาแซ่บครับ แต่ไก่เฮาก็ได้สุกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องวันตอนนี้ พาพี่น้องกินข้าวครับเดี๋ยวมัน ไปพี่น้อง
มาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง
เดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วครับ กะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆปลาก็บ่ได้ ได้ไก่กับตำบักหุ่งนะครับไก่กับไก่ตลาดหรอก สิพาพี่น้องกินข้าว EP 2ครับ EP แรก วันข้าวเช้าก็เป็นแกงหน่อไม้เนาะ EP 2นี่คือตำบักหุ่ง ว่าสิไปได้ปลาแล้วครับ มันบ่ได้ พากันไปตกเบ็ดก็บ่ได้ฝนไล่ครับสิได้กิน ไก่แทนครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง กินเลยกินเลย
หาเพื่อนมากินข้าวมา
กินข้าวเลย
กินไหม
โอ้คนเบิ่งหยังนั่นเบิ่งหยังนั่น
มาพ่อ
มา
เอา
ไม่กินข้าว
เอาเลยเอาเลย
ใกล้บ้าน
กินข้าวตุ่มโฮมครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเย็นว่าน้ำเย็นที่นั่น
กินน้ำมอง
มันนี้มาอยู่บ้านเราแล้วครับได้กินข้าวเหนียว
มาสีไปไม่ไงเนี่ย
บ่น้ำบ่น้ำไม่ได้บ่น้ำโทรศัพท์เร็ว
มาสีไปไม่ไง
สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับกล้องลุงหน่อยนะ สวัสดีครับ
ครับ
ครับงาม
ครับมาครับไหม ครับ
นั่งหน่อยกินหน่อย
ครับ
กินดู กินหรือไม่กิน
กินบ่
จะเอาย้ำมันอยู่ไว้สิก่อนมัน
เดี๋ยวผมจะกิน
โอ้ครับครับ
เอา
ไก่ สมุนไพร
อู้หอม
เดี๋ยวนะซื้อปลามาอย่างที่ก็ต้มบักถั่ว
ไก่บ้านน้ำหอม
นะ
นี่ บักถั่ว
แต่ว่าต้องอย่างใจเย็น
เออ
เพิ่มกินข้าวปะ กินข้าวปะ
นั่งลงนั่งลงดิดิ ตกได้อลูกตกได้อ
อร่อยไหมครับ
อร่อ
อร่อยมากๆ
ย
อร่อย
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆ
โอ้อร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อ่ะอ่ะ
ๆอร่อยจริงๆ
ๆครับ
จริงๆ
ไก่บ้านโอ้เป็นเส้นดีอย่างพี่น้อง
ขายเห็นขายเห็นขึ้นเท่ากันขึ้นเท่ากัน
ครับครับ
จากก็งอ
กินอยู่ตรงไหนตรงหน้า
จากก็งอ
เออเออจ้าไปตันเนี่ย ทำงานให้บอก ห้องบ้านเขาตกไปละ เหมือนไปหมดละ
ปิด
ยืนดีๆ
ครับพ่อแม่พี่น้อง
บักจ้า
พากันได้กินข้าวอิ่มแล้วครับ สิได้เดินทางกลับ อำเภอวารินแล้วครับ ก็สิได้ อำลาพระจากพี่น้องแล้ว ก็ฝาก FC มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TamUbon คนสีเกด ทำคลิปต่อๆไปในเด้อครับพี่น้อง ลาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม